สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ให้ท่านได้ชมกันนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ในโฉมของท้ายเบนซ์ค่ะทุกท่าน รถสามารถขับขี่ใช้งานกันได้ปกตินะคะ วิ่งได้สบายค่ะ แอร์เย็นๆ ภาษีพรบปี หกห้า ด้านเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปตามสภาพนะคะ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้ว รถค่อนข้างมีอายุหน่อยนะคะทุกท่าน รถยนต์ปี สองพัน นะคะ ท้ายเบนซ์ค่ะ ภายในตามรูปนี้เลยนะคะ พวงมาลัยสวยๆค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ออโต้ รถอยู่ที่โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ ราคาเบาๆนะคะ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดกำลังมองหารถเก๋งมือสองราคาเบาๆไปใช้งานกันอยู่ แวะเวียนเข้าไปชมกันก่อนได้นะคะ ไปทดลองขับกันก่อนดูค่ะ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ และเพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจ แอดมินขอแนะนำให้ไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพราะทางแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ